พ่อทองนะครับนะท่านจะเจิมเทียนชัยแล้วก็จุดเทียนชัย
หลวงพ่อทองสุทธสีโล พระเกจิคณาจารย์ได้มีเมตตาเจิมเทียนชัย จากนั้นเราก็จะได้มีเมตตาจุดเทียนชัยเป็นประถมฤกษ์ของการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อสมัยสุจิตโต วัดป่าก่อแหลม ซึ่งได้มีคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลสร้างถวายในรุ่นเจริญพรเมตตามหานิยมณวัดบ้านไร่แห่งนี้ หลวงพ่อจะได้มีเมตตา เจิมเทียนชัยและจุดเทียนชัยร่วมกับหลวงพ่อสมัยสุจิตโตสาธุ
ครับนะเทียนชัยได้ถูกจุดแล้วนะครับนะโดยหลวงพ่อทองร่วมกับหลวงพ่อสมัย
นมัสการกราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณหลวงพ่ออาจารย์
วัดป่าเกาะแหลมนะครับนะจุดร่วมกันนะครับ
จะมีลูกศิษย์นะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญลูกเอ๋ลูกอังอินมีครับ ทั้งสองท่านได้ให้เกียรติจุดเทียน เล่มซ้ายนะครับลูกเอ๋ ลูกอัง อินมี เทียนวิปัสสี จากนั้นขอได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์ปัญญาหลง นะครับจุดเทียนด้าน ขวามือนะครับขอเรียนเชิญครับ คุณสมศักดิ์ปัญญาหลง เรียนเชิญท่านกำนันธวัชชัยแสนประสิทธิ์กำนันตำบลกุดพิมานประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอด่านขุนทดไวยาวัจกรวัดบ้านไร่ จุดเทียนที่หน้ารูปหล่อเหมือนพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับ กำนันธวัชชัยแสนประสิทธิ์ จุดเทียนนะครับจุดเทียนจากนั้นหลวงพ่อสมัยสุจิตโตจะได้มีเมตตาจุดธูปเคารพหน้ารูปหล่อพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เทียนที่บาทน้ำมนต์ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลขอได้รับเกียรติจากทีมงานของคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลครับจุดเทียนน้ำมนต์ที่บาทน้ำมนต์นะครับ และอีกท่านหนึ่งก็ขอได้รับเกียรติจากทีมงานของคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์ของ หลวงพ่อสมัยสุจิตโตครับ
ครับนะเสกเหรียญเจริญพรนะครับนะเจริญพรหลวงพ่อสมัยมีพิมพ์ นั้นหน้าปัจจุบันแล้วก็หน้าหนุ่มนะครับ
หลวงพ่อสมัยสุจิตโตได้ อธิษฐานขอความเป็นมงคล
หลวงพ่อสมัยนะ
ขอเรียนเชิญคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลครับจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ที่หลวงพ่อทองสุทธสีโล แล้วก็ขอทีมงานอีกท่านหนึ่งนะครับได้จุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ที่หลวงพ่อสมัยสุจิตโตครับ ประเคนบาตรน้ำมนต์นะครับนะครับประเคนบาตรน้ำมนต์นะครับ ไปจุดที่ บาตรน้ำมนต์ของหลวงพ่อสมัยสุจิตโตครับ ประเคนบาตรน้ำมนต์ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณนิพนธ์ ระยองรีไซเคิลพร้อมทีมงานในโอกาสนี้ จากนี้ไป ขออนุญาตได้ ให้ผู้ร่วมพิธีอยู่ในอาการสำรวมนะครับ ไม่เดินนะครับไม่เดินนะครับอขอด้วยความเคารพทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเพื่อที่จะ ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อทองสุทธสีโลหลวงพ่อสมัยสุจิตโตโดยมีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาประชานาถเป็นต้นเป็นประธานอยู่ในขณะนี้ ในลำดับต่อจากนี้ไป จะได้เข้าสู่พิธีการ ในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเป็นช่วงลำดับถัดไป วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังโรธมังคลัง
นะวันนี้นะท่านเจ้าคุณรุตนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
นะเป็นประธานในพิธีนะครับนะ
สัพพพยวินาสายะปริตังโรธมังคลัง
หลวงพ่อสมัย วัดป่าก่อแหลมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
สัพพโรค วินาสายะปริตังโรธมังคลัง
วันนี้พิธีนะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล โอ้ นะฮะพระอาทิตย์ทรงกฎจริงๆฮะ นะพระอาทิตย์ทรงกฎจริงๆครับนะนี่ฮะ นะที่วัดบ้านไร่ จังหวัด นครราชสีมานะครับ เหนือมณฑลพิธีนะครับที่วัดบ้านไร่นะครับ นะพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญเจริญพร หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนะครับ
นิพพานัง โหตุวังพุทธังอรหังธัมมังอรหังสังฆังอรหัง
นะหลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมวันนี้นะเจ้าคุณนุช ท่านเจ้าวาดนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
อิติจะพุทธังอิติจะธัมมังอิติ
แล้วก็ นะหลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนะฮะเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นะครับ
จะสังฆังอิติจะทานังอิติจะ
สีวลีจะมหาอิสุราตมามาสาเพชนาพระอุชนา
หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลม เมตตานั่งปกอธิษฐานจิต
สาพบูชาพระวันตุเมสีวลีจะมหาพรหมาราตมามาสาเพชนา
ปลุกเสกวัตถุมงคล ที่วัดช้าง นะที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
พระหุชนาสาพบูชาพระวันตุเมสีวลีจะมหาเวสสุวรรณราตมามาสาเพชนา
นะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ มีหน้าหนุ่มแล้วก็หน้าปัจจุบันนะครับ
พระหุชนาสาพบูชาพระวันตุเมสีวลีจะมหานารายณ์
นะขอบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ นะผู้เป็น
พระตมามาสาเพชนาพระหุชนาสาพบูชาพระวันตุเม
นะพระอาจารย์นะครับ นะวันนี้หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับ
เสวลีจะมหาเทโรเทวะตานราปูชิโตโสระโหปัญจายนังสีวลีจะมหานามัง พุทธกิตังจะมหาลาโภพุทธธัมโมจะมหาลาภังพุทธสังฆังจะมหาสัจจัง
นะก็เจ้าคุณนุชนะครับเป็นประธานในพิธีนะครับ
สมารกังสัพพมกังสัทเทวกังมนุสานังสัพพลาภังภวันตุเมมานันตริการยมาหุสมาธินา
หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนครราชสีมานะครับนะท่านทำเทียนน้ำมนต์นะครับ
นาสม นเวชติธัมปิเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุเอโหตุเยปุคลาอาตสตังปัสสัทธาจ
นะพิธี นะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลนะครับเหรียญเจริญพร
ตาริเอ ทักขินายาสุปตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหามาลานิอิทัมปิสัง
นะวันนี้นะครับก็มีนะ นะ หลวงพ่อเจ้าคุณนุชนะครับนะเป็นประธานในพิธีนะครับนะแล้วก็มีหลวงพ่อ
รัตนังปณิตังเอ
นะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
เต นะสัจเจนะสุวัติโห
นะนครราชสีมานะครับนั่งปกนะครับ
ตุเยสุปโย มานาสาลาเขนะนิกามิโนโคตมสาสนังอิเต
นะหลวงพ่อสมัยนะครับ ท่านจะ ดับเทียนชัยนะครับ
ติปตาอมลังวิไทหาราคามุทาเนบุติ ชมานาอิทัมปิสังเค
นะหลวงพ่อสมัยนะครับนะท่านจะดับเทียนชัยนะครับ
รัตนาปณิตังเอเตนะสัง นาสวาติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวัน ติเกภวะสมิงเตเขนะเพชาอเวรุณิชันทาเนปันติเทรายถายัง โออิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเต
ไม่ไม่แถวนั้นไปไหนแถวนั้นไปไหนคุณแม่เขาจัดสองแถวคุณแม่ไปจัดสามแถวทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลย อ่านี่ครับนี่เอาตรงเสื้อหลวงพ่อสมัยตรงนี้นะอีกแถวนึงเนี่ยตรงนี้ครับตรงพี่ผู้ชายนี่ นี่นะนี่นะอีกแถวหนึ่ง แถวนี้ไม่มีนะครับแถวนี้ไม่มีนะ
นะคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับนะแล้วก็ใจแอนเชิญยิ้มนะคุณนิพนธ์ระยองวงเตโก้นะครับนะหลวงพ่อสมัยนะแจกข้าวสารแล้วก็หมี่โคราชนะ
อ่าผู้ใหญ่มาเดินมาเลยเดินเร็วหน่อยครับเขายกแขนแล้วเดินลงมาเลยไม่ต้องชะลอใส่เกียร์ห้าเลยเขายกแขนแล้วนะอ่า อ่ามามามาเลยครับอ่า อ่ามาเลยอ่าเขายกแขนทุบมาเลย มาใหญ่มาใหญ่
ครับผม
อืม
หมี่โคราชครับ
หมี่โคราช
อร่อย
อืม
พี่อนุชานะพี่เอาหมี่โคราชนะไปกินกับส้มตำมาโอ้โหอย่าง
อ่า
ภาษามีเยอะ
นี้เลยนะครับหมี่
เหรอ
มาหลายตังวันนี้มีก็มีเยอะ
โคราช
อ่า
เหรียญก็เยอะ
เขาแจกข้าวสารข้าวเหนียวอะ
นะไม่ต้องใจร้อน
อืม
เดี๋ยวปีหน้าแจกข้าวเหนียวดีกว่า
<laughs>
<laughs>